น้ำต้นนะครับ
สวัสดีครับ
ชื่อ
ฉัตรพลอย ส.บุญสวัสดิ์ครับ
วันนี้ชกพิกัด
122 ครับ
มาสอบเกินไป
.6 ครับ
น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โล
ก็ 4-5 โล
ก็เราซ้อมอยู่ที่
แสงโลกครับ
บ้างซ้อมมีใครบ้างตอนนี้
ผมว่าพวกบิลลาดินเพชรทวีศักดิ์
ครับผม
สุขสวัสดิ์กล้าศึกอะไรพวกนั้นครับ
ก็พวกเดิมๆช่วยกันนะ
ใช่ช่วยกัน
วันนี้เก็บตัวมาสกิปทั้งหมดกี่วันแล้วเนี่ย
ประมาณเดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งได้นะวันนี้เจอกับ
เจอกับปานเทพครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามายัง
ก็เขาบอกว่ามวยเข่า
แล้วเราจะแก้มวยเข่าไงดี
ก็ตั้งสู้ครับ
ฝีมือเหมือนเดิมแล้ววันนี้จะเดินไหมเนี่ย
ครับ ไม่เจอ
<laughs> ใครจะให้เราเดินจ้างเท่าไหร่ก็ไม่เดินเพราะทรงเราอย่างนี้เนาะ
ครับผม
นะแล้วเราวางเกมวางแผนก็คือตั้งสู้ตั้งโต้
ดัก ครับผมดักตั้งสู้
นะครับ แล้วเราจะคิดว่าจะชนะเขาได้ไหมเนี่ย
ได้ครับก็เขาเดินมาก็ตั้งแขนสู้ครับ
ก็ทรงนี้คือชอบเลยเป็นทรงของมวยฝีมือที่ชอบมากๆนะครับผมอ่ะแล้วเราล่าสุดชกที่ไหนครับ
ใช่ครับก็ ใช่ครับ ชกกับเพชรศิลาชิงแชมป์ประเทศไทยแพ้
แพ้
แตกครับ
<laughs> ไปซวยนะ
สวยโดนศอกทีเดียว
จังหวะอะไรก็เริ่มดูดีกว่าแล้ว
ใช่ครับโดนศอกทีเดียวต่อยยากครับ
วัน นี้มาแก้ตัวไม่ชกกลางวันกี่ปีแล้วเนี่ย
ครับ ก็เพิ่งชกกับแฟนพิทักษ์ไปกลางวันอ้อมน้อย
อ๋อเพิ่งชกไปโอเคนะก็ไม่มีปัญหาอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผมนี่ ครับผม
อายุเท่าไหร่แล้วนะ
ตอนนี้26ครับ
คนจังหวัด
กรุงเทพครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
61ครับ
พื้นเพเป็นมวยซ้ายหรือขวา
ฝีมือครับ มือขวา
สูงร้อย
167 68 ครับ
เราชกมวยมากี่ร้อยแล้ว
จำไม่ได้เยอะ
ฝากไปท้องเชียร์หน่อยครับ
ครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยวันนี้เต็มที่
ครับผม ขอบคุณครับ
ยี่เขาใหญ่ครับ
วันนี้เจอกับฉัตรพลอยนะ ไม่เคยชกกับเขาไหม
ยังครับ
เราน่าจะยาวกว่าหลายเซนบ้างนี้
ครับ
เราซ้อมอยู่ที่ภูเก็ตไหม
ภูเก็ตครับทีมน้อย
ซ้อมมากี่วันรอบนี้เอา
ก็เกือบเดือนนะครับ
เราเป็นมวยเข่าหรือมวยฝีมือหรือว่ายังไง
ก็ครบเครื่องครับได้
ครบเครื่องนะ เห็นนะไอ้ฉัตรพลอยก็เป็นมวยไง วันนี้อาจจะยี่ยวนกวนประสาทหน่อยนะ เก็บอาการให้อยู่นะ
ครับ
เราสูงเท่าไหร่ความสูงเรา
175
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ก็ ประมาณ59
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้ก็22
ชกมวยมากี่ร้อยนี่
จำไม่ได้
เกินร้อยแน่นอนนะ ล่าสุดเป็นไงผลงาน
ไปชนะฉลามขาว PK
ที่ไหน
ที่วัน
ที่วันแรกก่อนนั้นนะอีก2ไฟต์
ก็ต่อยวัน
วันหมดเลย
3ไฟต์นะ
อันนี้กลับมา5ยก
วัน ครับ
ในรอบน่าจะสัก 3-4 เดือนได้มั้ง
ได้
ร่างกายเป็นไงมั้ง5ยกนี่
ก็ สลับกันครับต่อยวันด้วยต่อย5 ยกด้วย
ไม่มีปัญหาไปหาประสบการณ์ที่วันมานะ
ครับ
อ่ะ เราเป็นคนจากจังหวัด
กระบี่ครับ
วางแผนยังไงวันนี้เจอฉัตรพลอย
ก็ไม่ประมาทพี่เขา
ไม่ประมาณนะค่อยๆค่อยๆเดินค่อยๆไปนะ
ค่อยๆไป
อย่าไปหลงเข่งกันนะ
ครับ
อ่ะฝากไปครับเชียร์หน่อยนี่
ก็ฝากแฟนคลับ FC ปานเทพและก็ FC ค่ายสิทธิ์หนุ่มน้อยครับช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วย
ตอนนี้เกินอยู่ .6 .5 โอเคขอบคุณมากน้องชายโชคดีครับอ่ะเสื้อ
จุดห้า